สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอ่อเจาะลึกข่าวใหญ่ที่แฟนๆซีรีส์เกาหลีเรื่อง Study Group รอกันอยู่เลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องซีซั่นสองที่มีข่าวลือมาสักพักแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วตอนนี้มีข้อมูลค่อนข้างเป็นทางการออกมาแล้ว จาก Studio Dragon โดยตรงเลยนะ เราจะมาดูกันครับว่า เออ มีอะไรยืนยันแล้วบ้าง แล้วมันมีความน่าสนใจยังไงซ่อนอยู่บ้าง
ได้เลยค่ะ
ขอทวนเรื่อง Study Group สั้นๆ นิดนึงนะครับ เผื่อบางคนอาจจะยังเอ่อไม่คุ้นเคยมากนัก ก็เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นคอมเมดี้ในโรงเรียนมัธยมปลาย สร้างจากเว็บตูนดังเลย
อือหือ
ตัวเอกชื่อยุนกามิน แสดงโดยควังมินฮอนนะครับ เป็นนักเรียนที่แบบอยากเรียนเก่งมาก แต่ชีวิตจริงคือเก่งต่อยตีมากกว่า
ค่ะค่ะจำได้ละ คาแรคเตอร์น่าสนใจมาก
ใช่ครับ เขาก็เลยตั้งกลุ่มติวหนังสือขึ้นมาในโรงเรียนที่แบบขึ้นชื่อว่าแย่ที่สุดแห่งหนึ่งเลย เพื่อจะสอบเข้ามหาลัยให้ได้
อืม บรรยากาศในเรื่องนี่เข้มข้นปนฮาดีค่ะ
ใช่ครับ ซีซั่นแรกก็เพิ่งฉายไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี่เอง
ค่ะ
แล้วข่าวใหญ่ที่น่าตื่นเต้นสุดๆ เลยก็คือซีซั่นสองเนี่ยยืนยันแล้วครับ
โห ในที่สุดแฟน ๆ ต้องดีใจมากแน่ ๆ ค่ะ
ทีนี้การยืนยันครั้งนี้มันมาในรูปแบบไหน แล้วทำไมมันถึงน่าสนใจเป็นพิเศษล่ะครับ
คือการยืนยันครั้งนี้มัน เอ่อ ไม่ใช่แค่ประกาศข่าวธรรมดานะคะ ทาง Studio Dragon เนี่ยเขาใส่เรื่องการสร้างซีซั่นสอง ไว้ในรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า เลย
โห ในรายงานผลประกอบการเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่เผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม การทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่ เอ่อ ค่อนข้างแข็งแรงมาก ๆ ให้นักลงทุนเห็นเลยว่า เขามั่นใจกับซีรีส์เรื่องนี้จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่แค่บอกแฟนคลับ แต่บอกนักลงทุนด้วย
ๆ ถูกต้องค่ะ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันวันที่ สิบสอง พฤษภา ก็มีตัวแทนของ Studio Dragon ออกมายืนยันกับสื่ออีกทีหนึ่งด้วย
อืมตอกย้ำกันไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกสถานะตอนนี้ว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการวางแผนหรือ in the early stages of planning นะคะ
อ๋อ ก็คือ confirm ว่าสร้างแน่ ๆ แต่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำหรืออะไรแค่กำลังวางแผนกันอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ชัดเจนว่ามาแน่ แต่ต้องรอหน่อย
น่าสนใจมากครับที่ใช้วิธีประกาศแบบนี้ แล้วในรายงานหรือข่าวที่ออกมาเนี่ยมีอีกคำหนึ่งที่ผมว่าเอ่อมันสะดุดตาเหมือนกัน คือเขาบอกว่ากำลังพิจารณารูปแบบเรื่องราวแทรกกลาง หรือ interquel ด้วย
อืม ใช่ค่ะ มีคำนี้อยู่ด้วย
คำนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยครับ มันคืออะไรเหรอครับ แล้วทำไมเขาถึงอาจจะเลือกใช้รูปแบบนี้กับ Study Group ด้วยล่ะครับ
อ๋อ คำว่า interquel เนี่ยนะคะ หรือที่เราอาจจะเรียกว่าเรื่องราวแทรกกลาง คือมันหมายถึงเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้น ระหว่างเหตุการณ์ของซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองค่ะ
อ๋อ ระหว่างซีซั่นไม่ใช่ภาคต่อ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ภาคต่อโดยตรง แล้วก็ไม่ใช่ภาคย้อนอดีต prequel ด้วย แต่เป็นเหมือนตอนพิเศษ หรือเรื่องราวที่มาเชื่อมช่องว่าง หรืออาจจะขยายความบางประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นนะคะ
โอ้ มีแบบนี้ด้วย
ค่ะ การที่ Studio Dragon พูดถึงความเป็นไปได้นี้น่าสนใจมากนะคะสำหรับ Study Group คือมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามีประเด็นที่เขาอยากจะขยายความเพิ่มเติมอะค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ พอจะเดาได้ไหม
ก็อาจจะเอ่อปมหลังของตัวละครบางตัวที่ซีซั่นแรกอาจจะยังเล่าได้ไม่ละเอียดพอ หรืออาจจะอยากเล่าเหตุการณ์สำคัญบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราไม่ได้เห็นระหว่างตอนจบซีซั่นหนึ่งกับตอนเริ่มซีซั่นสองอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนเติมเต็มเรื่องราวให้สมบูรณ์ขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วมันก็สร้างความคาดหวังที่ต่างออกไปจากการรอซีซั่นใหม่เฉยๆด้วยนะคะ เหมือนเราอาจจะได้ดูเนื้อหาโบนัสอะไรบางอย่างก่อนซีซั่นสองจริง ๆ จะมา
เป็นไปได้ว่าอยากเจาะลึกอะไรบางอย่างที่เวลาในซีซั่นหลักอาจจะไม่พอ หรืออยากปูทางไปซีซั่นสองให้เข้มข้นขึ้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกข่าวนี้กันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ข้อแรกเลย ข่าวดีสุดๆก็คือ Study Group Season ทู มาแน่ ๆ ยืนยันโดย Studio Dragon เองเลย
ค่ะ confirm แล้ว
ข้อ สอง ตอนนี้โปรเจกต์ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการวางแผนนะครับ ยังต้องรอกันอีกหน่อย
อือหือ ยังไม่เริ่มถ่ายทำ
และข้อ สาม ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มีการพูดถึงความเป็นไปได้ของเนื้อหารูปแบบพิเศษที่เรียกว่า Interquel หรือเรื่องราวแทรกกลางที่อาจจะมาเสริมเรื่องราวระหว่างซีซั่นหนึ่งกับ สอง ด้วย
ค่ะ อันนี้น่าจับตาดูมากว่าสุดท้ายจะออกมาในรูปแบบไหน
ใช่เลยครับ
แล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะ มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกัน แม้จะยังไม่มีคำตอบชัดๆ ในข่าวตอนนี้ก็ตาม
ครับ ยังไงครับ
คือพอมองไปที่แก่นเรื่องหลักของ Study Group นะคะ ที่มันเป็นความขัดแย้งระหว่างโลกของการเรียนกับโลกของการต่อสู้ ของตัวเอกอย่างยุนกามิน แล้วก็มีแรงกดดันเรื่องสอบเข้ามหาลัยเข้ามาอีก การที่เขาอาจจะทำ Interquel เนี่ยมันน่าคิดนะคะว่ามันจะเปิดโอกาสให้ผู้สร้างได้สำรวจหรือเจาะลึกลงไปถึงเอ่อความขัดแย้งหรือการเติบโตข้างในใจของยุนกามินเองหรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงด้านจิตใจหรือพัฒนาการตัวละคร
ใช่ค่ะ หรืออาจจะไปสำรวจพลวัตความสัมพันธ์ของสมาชิกกลุ่มติวที่มันอาจจะเปลี่ยนไป หรือมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงเวลาเงียบๆที่เราไม่ได้เห็นระหว่างเหตุการณ์ใหญ่ๆ ในแต่ละซีซั่นนะคะ
โอ้ เป็นมุมที่น่าสนใจมากเลยครับ คือใช้ Interquel มาเล่าเรื่องเชิงลึกแบบนี้
ค่ะ มันเป็นมุมที่น่าจับตาดูมาก ๆ เลยว่า ถ้าเขาทำ Interquel จริง ๆ เขาจะใช้โอกาสนี้เล่าเรื่องในมิติไหน จะเน้นแอคชั่น หรือจะเน้นดราม่า หรือจะเน้นความสัมพันธ์ อันนี้น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ
น่าติดตามมากครับ เอาละครับสำหรับวันนี้การเจาะลึกข่าว Study Group ซีซั่นสอง ของเรา ก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ